จอ LCD บนชุดน้ำมีไว้ทำไม เพื่อนๆเคยเห็นจอบนชุดน้ำปิดไหมครับผม หลายๆคนเคยเห็นหรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เพราะบางชุดน้ำปิดเนี่ยอาจจะไม่มีจอ หรือบางชุดน้ำปิดอาจจะมีจอ LCD แบบนี้ครับ ถือว่าเป็นจอขนาดเล็กนะที่กำลังนิยมในตอนนี้มากในเรื่องของการแต่งคอม นอกจากความสวย ความเท่ จอนี้บอกอะไรเราได้บ้าง แน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะว่าการทำงานของหน้าจอนี้เนี่ยเขาทำกันยังไง จะบอกอุณหภูมิเครื่อง หรือบอกการทำงานของเครื่องของเราได้แบบเรียลไทม์จริงๆไหม วันนี้อยู่กับ IDCooling เอฟ เอ็กซ์ LCD Series ครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับ นั่นก็คือ IDCooling เอฟ เอ็กซ์ LCD Series นั่นเองครับ เป็นซีรีส์ใหม่เลยสำหรับคนที่อยากได้ทั้งความเย็นบวกกับความสวยงามนะครับเขามีให้เลือกถึง สอง ขนาดด้วยกัน นั่นก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม สองสี่ศูนย์ และ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นั่นเองครับ หรือเรียกกันง่ายๆ นั่นก็คือชุดน้ำปิดแบบ สอง ตอน และก็ สาม ตอนมี สอง สีให้เลือกครับ สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองครับ โดยที่ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับเหมาะกับทั้งเคสเล็กแล้วก็เคสใหญ่ เท่ากับว่าถ้าคุณใช้ซิงค์ลมอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเคสเล็กหรือเคสใหญ่อยากจะอัปเกรดเครื่องของคุณให้เป็นแบบชุดน้ำปิดก็สามารถซื้อเจ้า สอง ตัวนี้นะครับไปใส่ได้เลยเช่นเดียวกันครับ โดยที่ปั๊มน้ำของเขาเนี่ยจะเป็นจอ LCD ตัวใหม่เลยนะ โดยขนาดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด นิ้วนั่นเองครับ และความละเอียดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ พิกเซลนั่นเองครับ ส่วนหน้าจอนะครับเขาจะทำอะไรได้บ้าง มีแค่ตั้งไว้โชว์สวยๆ หรือบอกอุณหภูมิอย่างที่ผมได้บอกไปว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ หน้าจอตัวนี้กับการแสดงผลที่สามารถแสดงผลได้แบบเรียลไทม์ทั้งอุณหภูมิการ์ดจอ อุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ทั้งหมดเลย รวมไปถึงความเร็วความแรงของพัดลม อันนี้ก็สามารถแสดงได้นั่นเองครับ เราสามารถเอารูปของเราเนี่ยเข้าไปใส่ได้ด้วยในโปรแกรมของเขานะ หรือจะเป็นรูปแบบ preset นะครับที่เขาเซตไว้ให้จะเป็นรูปตัวการ์ตูนได้ทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยแล้วอยากเห็นอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ตัวนี้จัดการได้อยู่หมัดเลยครับ บางคนนะครับอยากจะให้แสดงผลของอุณหภูมิของ ซี พี ยู จี พี ยู ก็สามารถทำได้นะครับ จะเป็นรอบปั๊มรอบพัดลมนะครับว่าพัดลมสามตัวนี้เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือบางคนนะครับโอ้โหเล่นเกมอยู่ ซี พี ยู ขึ้นไปเกือบร้อยนะครับ แต่พอใส่ชุดน้ำปิดตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเฮ้ย ซี พี ยู ลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้ผลเช่นเดียวกันครับ ข้อดีของตรงนี้เนี่ยที่ผมชอบเลยก็คืออะไรรู้ไหม ไม่ต้องกด Alternate Tab ให้เสียจังหวะเกมนะครับ เพื่อมาดูอุณหภูมิของ ซี พี ยู อุณหภูมิของการ์ดจอนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเราสามารถเห็นได้เลยว่าอุณหภูมิที่โชว์อยู่ที่บล็อกน้ำเนี่ยตอนนี้เนี่ย วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองครับ เรียกได้ว่ามีตัวนี้ไปแล้วผมอุ่นใจจริงๆเลย และนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถตั้งค่าพัดลมได้อีกด้วยนะครับ เช่นเราจะเสพคอนเทนต์นะครับ ดู Facebook ดูหนังดูการ์ตูน พัดลมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานหนักนะครับ เพราะ ซี พี ยู ของเราเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยเผลอๆไม่เกิน ห้าสิบ ด้วยซ้ำหรือเกินนิดหน่อยเอง แต่ถ้าคุณเล่นเกมนะครับต้องการโอ้โหประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เยอะๆเนี่ยแน่นอนครับต้องแลกมากับความร้อนนั่นเองครับ พัดลมนะครับเขาก็จะ boost ตัวเองขึ้นมาในช่วง full load ทำให้ ซี พี ยู ของเราเนี่ยไม่ได้ร้อนจนเกินไปอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอุ่นใจได้เลยครับ เวลามีสิ่งผิดปกติในคอมของคุณ คุณจะเห็นแบบเรียลไทม์เลย เช่นพัดลมทำงานไม่เต็มที่บ้าง หรือพัดลมรอบหมุนของเขาเนี่ยมัน drop ลงทุกทีนั่นเอง และที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ้ย เจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันทำงานได้จริงไหม มันดูเวอร์ไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่าประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหน้า Cinebench สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่กดสตาร์ทไปเลยนะครับ เมื่อ ซี พี ยู เนี่ยทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันว่าหน้าจอเนี่ยเขาจะแสดงอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเวลาที่คุณทำงานจริงๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าต่างพวกนี้ออกมาเลย เพราะว่าที่บล็อกน้ำหรือหน้าจอของชุดน้ำปิดเนี่ยเขาก็จะแสดงผลแบบนี้เลยครับ และฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ใช้งานง่ายมากๆครับ ทุกคนสามารถโหลดได้เลยนะครับ เป็นซอฟต์แวร์จากทาง ไอ ดี Cooling ซึ่งซอฟต์แวร์นี้เนี่ยรวมไว้ทุกอย่างแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น sink ลมของทาง ไอ ดี Cooling หรือจะเป็นชุดน้ำปิด สอง ตอน สาม ตอนใช้โปรแกรมเดียวเลยครับ ในนั้นเนี่ยก็จะสามารถนะครับตั้งค่าของจอ LCD ได้นะว่าคุณอยากตั้งเป็นอุณหภูมิ ซี พี ยู การ์ดจอนะครับ อันนี้สามารถอยู่คู่กันได้เลย รวมไปถึง preset ต่างๆนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปทั้งรูปตัวการ์ตูนนะครับ รูปวิวรูปอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยนะว่าเขาแสดงผลได้แบบสวยจริงๆครับ มันทำให้การแต่งคอมของคุณเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ดูสวยไม่เหมือนใคร ใครที่ชอบสาย dark dark ก็ดูเท่อย่าบอกใครเลยครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกังวลเป็นอย่างมาก นั่นก็คือวัสดุหรือความแข็งแรงทนทานนั่นเองครับ หลายๆคนเนี่ยซื้อไปก็อยากจะใช้งานนานๆใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องห่วงเลย เพราะวัสดุที่ ไอ ดี Cooling ใช้เนี่ยเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมครับ หนาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลเลย โอ้โห ใช้งานได้ยาวๆครับ โดยที่ท่อน้ำของเขานะครับก็มีความยาวอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ทนความร้อนได้ดี เพราะว่าท่อน้ำของเขาเนี่ยเป็นแบบสายถักนั่นเองครับ รวมไปถึงหัวปั๊มนะครับ หัวปั๊มตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ copper cold plate นั่นเองครับ สามารถกระจายความร้อนจาก ซี พี ยู ได้ดี เพราะว่าหัวปั๊มเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ และมอเตอร์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ หลายๆ คนมักจะกังวลครับ มอเตอร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แบบนิ่งมากๆนะครับ เสียงของเขาเนี่ยจริงๆแล้วอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้า เดซิเบลเท่านั้นเองครับ และนอกจากแข็งแรงและทนทานนะครับ ยังสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง เรียกได้ว่านานจนลืมไปเลยครับ และพัดลมของเขานะครับที่ให้มาเนี่ยจะเป็นรุ่น เอ เอส หนึ่งสองศูนย์ เอ อาร์ จี บี วี สอง นั่นเองครับ หรือเป็นขนาดพัดลมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองพัน รอบต่อนาทีเลย และแรงดันลมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด ซี เอฟ เอ็ม เลยครับ ซึ่งสามารถระบายความร้อนได้ดีแต่ยังเสียงเบานะครับ โดยการควบคุมนะครับเขาควบคุมโดยระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองครับ ปรับรอบพัดลมนะครับได้แบบอัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบพัดลมหรือรอบปั๊มเนี่ยสามารถปรับแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเมนนวลนะครับ จะดูหนังฟังเพลงก็ต้องไปปรับ หรือจะเล่นเกมก็ต้องไปปรับ เขาฉลาดถึงขั้นที่ปรับให้เราแบบออโต้ได้เลย เช่น เราทำงานแบบเบาๆนะครับผมพัดลมเนี่ยก็จะทำงานเสียงเงียบมากๆ แต่ยังระบายความร้อนได้เต็มประสิทธิภาพ หรือจะเป็นช่วงเล่นเกมแบบหนักๆเนี่ยพัดลมก็ยังระบายความร้อนได้ดีเช่นเคยครับ พูดง่ายๆนะครับว่าทั้งแรงทั้งทนและทั้งเงียบนะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายเล่นเกมใช่ไหมครับ สายแต่งคอม รวมไปถึงสายตัดต่อที่ทำงานหนักๆเนี่ย ใครที่อยากได้ชุดน้ำปิดแบบตัวเดียวจบ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ถ้าเทียบชุดน้ำนะครับแบบจอ LCD กับแบบไม่มีจอนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย มันเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่เกินความจำเป็นครับ เพราะว่าอุณหภูมิต่างๆ หรือค่าต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องดูเนี่ย เราสามารถดูได้แบบเรียลไทม์ครับ เพราะบางครั้งนะครับ เราไม่ใส่ใจนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูบ้างนะครับ ใช้แบบปกติทั่วไปเลย เวลาที่เครื่องมีปัญหาเนี่ยกว่าจะรู้ก็สายไปแล้วครับ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ โชว์ทุกขั้นตอน หรือจะเป็นสายแต่งเครื่องนะครับ โอ้โห อันนี้เนี่ยก็ยกระดับเครื่องของคุณให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จะเป็นเครื่องดำโทนดำๆนะครับ ใส่ชุดน้ำปิดสีดำไป โอ้โห เครื่องของคุณก็ดูดีไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ สรุปเลยนะครับว่าจอ LCD บนชุดน้ำปิดเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่โชว์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถบอกอุณหภูมิได้ทั้งหมดเลยทำให้คุณเนี่ยดูแลเครื่องของคุณได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ สาย performance ต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ ใครที่ใช้ซิงค์ลมอยู่ อยากจะอัปเกรด ผมแนะนำเลยว่ามาใช้ชุดน้ำปิดของทาง ไอ ดี Cooling นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ หรือจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ LCD ซีรีส์ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวเลย ทั้งหมดเนี้ยพูดง่ายๆเลยนะว่าทั้งเท่ทั้งเงียบทั้งสวยไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ และสามารถสั่งซื้อได้แล้วครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ สั่งได้แล้วที่ JIB บอกเลยว่าเจ๋ง